อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้มีเกณฑ์เสียความบริสุทธิ์คือราศี มีคนตอบถูกนะครับ ราศี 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 กรกฎครับ
เพราะราหูทับเรือนชะตา แล้วถูกดาวตัวหื่นเนี่ยคืออังคารเล็งชะตาราศีกรกฎมันมีเกณฑ์ถูกปั้มถูกข่มขืน ขืนใจ นะครับ ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ผมฟังแล้วเนี่ยมันสะทกและสะเทือนใจ มันเกิดความรู้สึกว่ามันเสียของ มันเป็นภาวะการที่มันเป็นเรื่องของการไม่พร้อม และยังไม่มีวุฒิภาวะ ไม่มีอารมณ์ที่รับรู้และคนที่กระทำได้เนี่ยจิตใจเป็นอะไรอ่ะ สามารถไปกระทำได้กับคนที่เขาไม่ได้มีอารมณ์สุนทรีในรสแห่งพิศวาสกับเราอ่ะมันรู้สึกแบบ มันคือเสียศักดิ์ศรีในความเป็นมนุษย์อย่างยิ่งนะทั้งผู้กระทำผู้ถูกกระทำก็รู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวรอนรานไปตลอดชีวิตบางคนถึงขนาดฟูมไฟตีโพยตีพายผู้กระทำก็เลยทำร้ายฆ่า วางแผนฆาตกรรมอำพรางบ้างสารพัดนี่คือข้อเตือนใจเตือนจิตแฟนศึก12ราศีว่าถ้าไม่ชอบเขา ก็อย่าไปให้ ID Line QR Code เบอร์โทรศัพท์ ถ้าไม่ชอบเขาก็อย่าไปกับเขาถ้าไม่ชอบเขาก็อย่าไปในที่อโคจรแล้วเอาตัวเองไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยงที่ดูแลตัวเองไม่ได้ อย่าไว้ใจเพื่อนเพราะเพื่อนอาจจะทิ้งเรา เพราะเพื่อนอยากให้เราเสียตัวก็ได้ มันมีหลายอย่างครับ เพราะฉะนั้นต้องรู้เท่าทันจากข่าวและความเป็นจริงเอาไว้เพื่อเตือนสติ เอาไว้เพื่อให้ระมัดระวังไม่ใช่แค่ราศีที่ถูกฟันธงทุกราศีจะต้องระวังในเรื่องที่ผมเตือนอย่าเอาตัวเองเข้าไปในพื้นที่ที่เสี่ยงอย่าไปอย่าอยาก ในสิ่งที่เรา อาจจะคาดไม่ถึงอาจจะตามมาและนั่นแหละคือปัญหาของเราที่จะรับไปตลอดชีวิตเลยเอาละครับ ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้มีเกณฑ์เสียความบริสุทธิ์ได้แก่ชาวราศีกรกฎฟันธงครับ